พัฒชินสารได้มาเยี่ยมชมกล้วย ป่ากล้วย
โอ
เพิ่นอยู่ไสน้อ
้ยนอ คนบ้านเฮา
กล้วยสายพันธุ์ไหนคะนี่ปลูก
กล้วยหอมทองค่ะ
ค่ะชื่อหยังค่ะเจ้าของสวน
ชื่อนางสาวพัชรินทร์รุ่งเรืองค่ะ
ค่ะ ปลูกกล้วยหอมทองนี่ ปลูกดูแลรักษาจังไดค่ะนี่ คือได้งามค่ะ
ก็มีฉีดยาใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดฮอร์โมนค่ะ
ค่ะ กล้วยอายุ เท่าไหร่คะนี่อายุได้กี่เดือน
ตอนนี้กล้วยอายุได้7 เดือนแล้วค่ะ
ค่ะ
กล้วยอายุ5 เดือนจะตกเครือค่ะ
กี่เดือนได้เก็บเกี่ยวผลผลิต
ประมาณ9 เดือนค่ะ
ค่ะ แล้วดูแลใช้โสมแดงฉีดยังไงคะ ระยะเวลาใช้
โสมแดง จะใช้ทุก15 วันค่ะ15 วันจะฉีดหนึ่งครั้ง
ค่ะฉี
1 เดือนก็จะฉีดสองครั้ง
ดผสมกับอะมิโนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะใช้โสมแดงอาหารชูกำลังคู่กับโสมแดงอะมิโน
ค่ะ ค่ะแล้ววิธีใช้ล่ะคะ
ก็ จะใช้เป็นเอาอะมิโนจะเป็นผงใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะเอาไปผสมน้ำแล้วก็เอามาผสมกับโสมแดงตัวนี้
ฉีดพร้อมกัน
ใช่ค่ะใส่ผสมในถังเดียวกันแล้วก็ฉีด
ค่ะ
ค่ะ
ระยะเวลาฉีดก็คือ
สิบ
หนึ่งเดือนฉีดสองครั้ง
ใช่ค่ะ1 เดือนฉีดสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ รู้สึกยังไงคะเมื่อได้ใช้แล้วประทับใจ
ค่ะประทับใจมากค่ะ
ค่ะ
ที่ได้ใช้โสมแดงอาหารชูกำลังพืชทำให้พืชใบเขียวต้นแข็งแรงรากสมบูรณ์
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ประทับใจนะคะ
ค่ะประทับใจค่ะ
จ้าจ้า ขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิต สินค้าดีๆเกี่ยวกับอาหารชูกำลังพืชให้เกษตรกรของเราได้ใช้อย่างประทับใจ และก็ขอบคุณชาวสวนที่ให้โอกาสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้มาเยี่ยมชม
ค่ะ
ค่ะ โสมแดงใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี